Aloka the Peace Dog น้องหมาแห่งสันติภาพนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลาย และก็โด่งดังมากเลย นี่จะมาพูดถึงประวัติของน้องกันให้ฟังหน่อยนะครับ ก่อนจะพูดถึงประวัติของน้องเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงประวัติของสายพันธุ์ของน้องสักนิดหนึ่งนะครับ น้องเนี่ยเป็นหมาจรนะครับอยู่ที่อินเดียนะครับ ที่อินเดียเนี่ยมีหมาจรเยอะมากเลยนะน่าจะเป็นล้านตัวเลยนะครับ ซึ่งที่นั่นจะเรียกหมาจรแบบนี้เนี่ยว่า pariah dog นะครับ pariah dog pariah dog pariah dog นี่จะเป็นคำมาจากภาษาอินเดียนะครับ ภาษาอังกฤษก็ใช้ทับศัพท์ไปเลย ซึ่งมันมีรากศัพท์มาจากคำว่าทาสชั้นต่ำอะไรประมาณนี้นะ เป็นภาษาทมิฬนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันกับคำว่าไพร่นะครับในภาษาไทยนะครับ ที่แปลว่า พวกนอกคอกคนที่ไม่มีคนสนใจ หรือว่าเป็นผู้ถูกทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งน้องอ่ะก็เป็นหนึ่งในหมานับล้านตัวที่เป็นหมาจรอยู่ที่อินเดียนะครับ ลักษณะของหมาจรที่อินเดียเนี่ยหรือว่า pariah dog เนี่ยมันก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกปรับแต่งพันธุกรรมอะไรใดๆโดยมนุษย์เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ มีขนโทนสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอะไรประมาณนี้นะครับลักษณะหูตั้งดวงตากลมโต มีความกล้าหาญติดอยู่ใน ดี เอ็น เอ มาเลยนะครับ มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงมากนะครับ เพราะว่าน้องเป็นหมาข้างถนน สามารถเอาตัวรอดอยู่ได้ด้วยตัวเอง กินนอนอยู่ได้ตัวเองได้เลยนะครับ หลังจาก Aloka โด่งดังขึ้นมาเนี่ยหมาพันธุ์นี้ก็คือได้รับการให้ความสนใจคือถูกรับมาเลี้ยงมากขึ้นนะครับถือว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นหมาที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีสายพันธุ์หนึ่งเลยนะครับป่าเราไปพูดถึงประวัติของน้อง Aloka บ้างนะครับ ก็คือวันหนึ่งในอินเดียครับขณะที่ตอนนั้นทางขบวนธุดงค์เนี่ยก็กำลังเดินธุดงค์อยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับที่ Walk for Peace ที่สหรัฐอเมริกาที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ในทริปนั้นเนี่ยการธุดงค์ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง วันนะครับ แล้วก็ระยะทางประมาณ สามพัน กิโลเมตร ก็ถือว่าไกลไกลเหมือนกันนะครับ แล้วก็นานพอๆกับที่เดินที่ผ่านมานี้เลยนะ แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่อินเดียนะครับ ก็มีจุดประสงค์เดียวกันเลยก็คือเดินเพื่อสันติภาพนะครับ ให้คนตระหนักถึงความมีเมตตาอะไรประมาณนี้ก็คือคอนเซปต์เดียวกันเลย ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีน้องนะครับ แล้วก็เดินไปถึงวันที่หก น้องก็ได้เจอกับขบวนธุดงค์นะครับ แล้วน้องก็เริ่มเดินตาม ทางขบวนธุดงค์เนี่ยเล่าว่าเจอน้องที่สนามบินโกกาตานะครับที่อินเดียนะครับ หลังจากเจอเนี่ยน้องก็ได้เดินตามแบบเงียบๆนะครับ ซึ่งการเดินตามขบวนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ บางทีก็เดินตามนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับไปที่เขาเรียกว่าอะไรถิ่นที่มันอยู่ตรงนั้นนะครับ มันก็จะไม่เดินออกไปนอก พัดถิ่นอะไรไปมากนะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยก็เดินตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกเนี่ยทางคณะเนี่ยคิดว่าจะตามแค่แบบอ่ะสองสามชั่วโมงหรือเต็มที่ก็ สองสาม วันนะเพราะว่า ในระหว่างการเดินธุดงค์เนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีคนติดตามนะครับ ทั้งเป็นผู้ติดตามเนี่ยติดตามมาอาจจะเป็นแบบ สองสาม ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันหรือ สองสาม วันเต็มที่นะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามระยะทางไปเรื่อยๆนะครับ คนก็จะแบบว่าไม่ได้ตามสุดทางนะ แต่น้องอ่ะตามจนสุดทางเลย หนึ่งร้อยสิบสอง วันระยะทางประมาณ สามพัน กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็ได้เหมือนเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าพิสูจน์ความตั้งใจครับว่ามันไม่ได้หลงทางแต่ว่ามันตั้งใจที่จะตามขบวนนี้จริงๆนะครับ แล้วระหว่างที่เดินอยู่ด้วยกันเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับ น้องก็ แม้ว่าจะมีการแบบช่วงแรกๆก็กล้าๆกลัวๆนะครับตามเดี๋ยวตามห่างๆเดี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็พลัดหลงไปเดี๋ยวอะไรแต่สุดท้ายก็กลับมาเจอกันได้ทุกครั้งเลยนะครับจนสุดท้ายอ่ะทางคณะก็เลยตัดสินใจว่าน้องอ่ะน่าจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะเพราะว่ามันคงไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วแหละที่น้องเดินตามมาจนจนสุดทางแบบนี้นะครับก็เลยตั้งชื่อแล้วก็เริ่มคิดกันว่า จะเอากลับไปที่อเมริกานะครับซึ่งเพราะว่าการเดินเนี่ยทาง leader ครับของขบวนเนี่ยก็จำอยู่ที่วัดที่เท็กซัสนะครับก็คือเป็นท่านเดียวกันกับที่เดินนำขบวนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่เท็กซัสไป ดี ซี ล่าสุดนี้นะครับท่านเนี่ยก็ได้วางแผนแล้วก็ติดต่อกลับมาที่เท็กซัสนะให้ทางทีมเนี่ย คือแบบว่าทำยังไงดีอยากจะเอาน้องกลับไปด้วยนะครับก็ไม่ว่าอะไรก็โอเคแค่นั้นหลังจากนั้นก็ได้ทำการเริ่ม raise fund นะครับก็เอาเรื่องราวของน้องพูดขึ้นไปแล้วก็พุทเข้าไปในอินเทอร์เน็ตรวบรวมเงินทุนนะครับก็ได้มาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญก็เพียงพอสำหรับ cover ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับในทั้งค่าเอกสารต่างๆค่าฉีดวัคซีนค่าตั๋วอะไรที่จะพาน้องกลับมานะครับพอได้เงินได้ตั๋วปุ๊บก็บินพาน้องจากอินเดียกลับมาที่ เจ เอฟ เค Airport ที่นิวยอร์กนะครับเพื่อมา quarantine หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเพื่อมากักตัวนะครับกักตัว ยี่สิบแปด วันเพื่อให้แบบปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วหลังจาก ยี่สิบแปด วันทางคณะก็มาพากลับนะก็บินกลับมารับแล้วก็เช่ารถกลับไปที่วัดนะครับหลังจากนั้นน้องก็ได้เป็นประชาชนชาวอเมริกาอย่างเป็นทางการแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายครับทีนี้มาพูดถึงรายละเอียดกันนิดนึงครับณตอนนี้ครับน้องก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นแล้วก็ความจงรักภักดีให้กับผู้คนทั่วโลกเลยนะครับในคอมเมนต์เนี่ยเขาจะชอบพูดกันนะครับว่าน้องเนี่ยมี มี heart in the head นะครับก็คือน้องมันจะมีรูปหัวใจเป็นแต้มสีขาวนะครับอยู่ที่หน้าผากนะครับเป็นตำหนิที่เห็นได้ชัดแล้วก็มีความหมายที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ดูน่ารักด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะระหว่างเดินเนี่ยก็จะสังเกตว่าน้องนี่คอยปกป้องขบวนตลอดนะครับแต่ว่าก็จะอยู่ในการควบคุมอยู่ด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับการเดินครั้งนี้ครับก็เป็นการร่วมเดินครั้งที่สองของน้องและน้องก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับแต่ว่าคนที่ตื่นเต้นเนี่ยคือประชาชนที่ได้เห็นนะครับก็รู้สึกว่าโอ้เอ็นดูน้องกันนะครับมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของน้องกันนิดนึงนะครับก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยช่วงนั้นน่ะน้องยังไม่ได้รับการดูแลอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแค่เดินตามๆกันไปนะครับแล้ว ระหว่างที่แยกๆหายกันไปเนี่ยน้องก็ถูกอุบัติเหตุรถชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หายเองครับไม่ได้ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลอะไรนะครับซึ่งอาการบาดเจ็บนั้นก็สะสมมาจนถึงการเดินล่าสุดนี้พอน้องเดินไปได้สักหน่อยนึงเนี่ยน้องก็อาการออกนะครับบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับโชคดีที่ได้รับการผ่าตัดนะอาการบาดเจ็บเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเอ็นข้อเข่านะครับสุดท้ายก็มีคุณหมอใจดีครับที่รับดูแลผ่าตัด ให้ทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเพื่อเป็นการเหมือนแสดงความเหมือนเป็นการทำความดีครับอ่าแล้วก็แบบเป็นการตอบแทนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยน้องก็พักฟื้นช่วงประมาณต้นเดือนมกราที่ผ่านมานี่นะพอผ่าเสร็จกลับมาเดินเนี่ยเดินได้แค่ไม่เกินครั้งละประมาณแบบห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ต้องพักนะครับคือ คืออย่าเพิ่งเดินเยอะประมาณนี้นะวันหนึ่งก็เดินได้แค่ประมาณห้าครั้งหกครั้งก็พอนะครับเขาก็เอาน้องเนี่ยขึ้นรถนำขบวนก็ให้อยู่บนรถน้องก็ร้องงุ้งงิงงุ้งงิงไม่อยากไม่อยากจะอยู่บนรถนะครับอยากจะเดินนำขบวนอะไรอย่างเงี้ยเป็นความน่ารักของน้องนะครับสุดท้ายก็ได้มาทำ cold laser therapy นะครับเพื่อให้อาการเนี่ยมันมันมันหายขาดนะครับก็สุดท้ายก็ดีขึ้นเลยนะครับเมื่อหลังจากต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ทำเสร็จปุ๊บก็วิ่งป่อเลยทีนี้กลับมา แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของน้อง Aloka เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาพูดถึงอุบัติเหตุที่เท็กซัสนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็มันมันมีการตั้งใจชนหรือเปล่าหรือยังไง แล้วก็หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาจัดการเพิ่มมาตรการในการป้องกันความปลอดภัยอะไรยังไงให้ขบวนนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับคลิปหน้า